สวัสดีครับ วันนี้เฮียรีวิวนะครับ มา กับตัว OBDII นะฮะของแท้ Magician นะครับ F835 ตัวนี้นะครับ วันนี้เรามาสอนตั้งค่ากันนะครับ มาดูกันนะครับว่าตั้งค่าเปลี่ยนหน้าจอสีนะครับ ตัวนี้นะฮะวันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนจากสีขาวนะครับ ให้เป็นสีออกแนวเทาๆนะครับ หรือสีดำโทนดำนะครับสำหรับใครที่ขับกลางคืนนะครับมืดๆนะฮะไม่อยากให้สีขาวมันแบบว่า มันสะท้อนมานะครับมากนะครับ แต่จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี่ยมันก็ ไม่ได้แยงตาเท่าไหร่เพราะว่าการออกแบบมามันเป็นหน้าจอ LCD มันเป็นหน้าจอเดียวกับมือถือแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้แยงอะไรมากนะครับ แต่ว่าเอางี้สีขาวอาจจะไปรบกวนสายตานะครับ ก็เข้ามาที่นี่ครับ Color Set นะครับ แล้วเข้ามานี้นะครับ ตรงไหนที่เป็นสีขาวนะครับ นี่ฮะ เราปรับให้ออกมาเป็นเทาๆดำๆได้เลย นะสีเทาเห็นไหมครับ ตัวที่สองนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เทาๆดำๆนะครับ แล้วก็แล้วแต่ชอบว่าจะโทนไหน นะครับ ถ้าแยงมากก็ดำไปเลยนะครับ นี่ครับ เทาปุ๊บ ตัวไหนเป็นขาวนะครับ กลับให้เป็นเทาให้หมด นี่เลยนะฮะ ตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกตัวไหนเทา ตัวไหนขาวเป็นเทาให้หมดนะครับ นี่แดงอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับปึ๊บ นี่ฮะ ตั้งค่าง่ายเล่นง่ายนะครับ เมนูภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ยากนะครับ ของแท้นะฮะ เน้นย้ำนะครับ ว่าปรับจอได้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าของ Copy นะครับ ปรับไม่ได้นะครับ แล้วก็หน้าจอไม่ได้เป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับ ออกมานะครับเอามาดูนะฮะออกแนวโทนดำ โทนดำก็จะเป็นแบบนี้นะครับลองมาวางดูซินะฮะวางตรงกลางคอนโซลนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ถ้าใครที่ ไม่อยากให้มันไป แยงสายตามากนะครับ ก็ปรับเป็นโทนดำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะโอเคครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับ ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ